ในวันนี้เราจะจัดการบอสทั้งหมดทั้งสามโลก โดยทั้งหมดเนี้ยเนี่ยเราจะจัดการมันด้วยปืนผมจะทำการสุ่มปืนเพื่อมาล่าบอสกับแฟนของผมมาดูกันนะครับผมว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะจัดการบอสกันได้ง่ายหรือเปล่า เริ่มกันกับบอสตัวแรกนะเธอนั่นก็คือบอสลิงนั่นเอง เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจะทำการสุ่มปืนกันก่อน ซึ่งเป็นของเขาเว้ย และปืนที่เขาได้ก็คือ โอ้โห ปืน cannon เอออะไรมันเป็นแค่บอสลิง และต่อไปก็คือปืนของเธอไอ้ปืนกลแบบมังกรเผลอๆนะเธอยิงคนเดียวก็ได้มั้งเนี่ยเอามาดิยิงพร้อมกันหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
โอ้ไม่นะเขายังไม่ได้ยิงเลยอ่ะเอาตายแล้วเหรอโอ้โหกระจอกเกินอ่ะต่อมากับบอสตัวตลกนี่บอสตัวตลกบากี้เอ้ยมันไม่ใช่บอสตัวตลกบากี้หรอเอ้าตัวตลกบากี้เขาหายมันกลายเป็นเชฟที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยสมมติก่อนรอบนี้เนี่ยจะให้เป็นของเธอนะเธอปืนของเธอได้เป็นคาบูชาว้าวก็โอเคอยู่นี่เนี่ยเธอแม่งมีดวงว่ะต่อมาเป็นของเขาได้เป็นรีไฟ slingshot เนี่ยเธอเอาดวงมาทิ้งกับโลกหนึ่งไว้เยอะโลกสามดวงหมดแน่มาแล้วอ่ะเริ่มยิงเลยรอบนี้เขาเปิดให้ก่อนเอาไม่ยิงเธออ่ะเอ้ยเธอไม่ตอบโต้เหรอหลุดเหรอ อ๋อ เอ็งเห็นอะไรป่ะไหนวะนั่นไง Lawa Bux บริการระบบกด game pass สุดคุ้มในราคา rate หก ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือเพจอนิเมะดีเฟนเดอร์อ๋ออย่าลืมไก่ตัน Blox Fruits ที่โคตรเฟี้ยวด้วยล่ะ แถมยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate สาม จอยกรุ๊ปสิบห้าวันแล้วซื้อได้ตลอดเลยนะจ๊ะ ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป มาต่อกันกับบอสเยตินะเธอ รอบนี้ก็สลับกันเป็นของเขาก่อน โอ้โห อะไรวะทำไมเขาแม่งดวงกากอย่างนี้วะเนี่ย สงสัยดวงเขาจะมาตอนที่โลกสองโลกสามเธอ ต่อมาเป็นของเธอ <laughs> แต่ได้เป็นปืน cannon ปืนใหญ่เขาได้เป็นปืนอะไรวะเมื่อกี้นี้ กูลืม กูลืมอ่ะ กูได้ปืนอะไรวะ เออแต่ไม่เป็นไรหรอก น่าจะ musket แหละจำได้อยู่ อ้าวสลับกันยิงน้อง นี่ตายแน่นอน อ่า โอ้ กูไม่ได้บอส บอสกองทัพเรือไว้เธอ รอบนี้เขาจะให้เธอก่อน สลับกันเหมือนเดิม โอ้ นึกว่าจะเป็นคนมีดวง ดวงกระจอกจะได้เป็นปืน slingshot เขาได้เป็น โอ้ กูได้เป็นปืนพกสุดมหัศจรรย์ เธอเปิดก่อนเลย ดวงกากทั้งคู่ว่ะรอบเนี้ย เฮ้ยทำไม โอ้โห ตีแม่งเลือดแม่ง โอ้โห
โอ้ยง่ายเกิน
เออเกาะคุกในที่นี้มีบอสทั้งหมดสามตัวเธอ เราจะสุ่มทีเดียวแล้วจัดการบอสทั้งสามตัวเลยป่ะ
ได้
ปืนเดียวจัดการสามตัว เพราะมันอยู่เกาะเดียวกันและอยู่ใกล้กันเกินไป อ่า แล้วปืนอันนี้ อ้าว เธอว่าอันนี้เธออยากได้ไหมเธออยากได้ไหมเขาลืมบอกว่าอันนี้เป็นของใครดีอะเธออยากได้ปะ
ไม่เอาให้มึงเลยให้มึงเลยให้มึงเลย
โอเค สวยน้องสวยสวยสวยนี่ของพี่แล้วกันแต่ว่ารอบนี้เหมือนเราจะมีดวงว่ะเธอ
<laughs>
เธอได้เป็นธนูพิษส่วนเขาได้เป็นกีตาร์บรูคว่ะเขาเปิดให้ก่อนเลยโอ้ย แลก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 บอสจะตายแล้วเธอบอสจะตายแล้ว โอ้บอสตายบอสตาย นี่เธอจัดการบอสตัวนี้กันต่อมา จัดการทีเดียวทีเดียวโลด เธอคนเดียวก็ได้มั้งไหวชิวอยู่แล้วใช่ไหมเนาะ โลกหนึ่งไงมันชิวอย่างเงี้ยแหละนี่เธอแล้วก็บอสตัวสุดท้ายบอสผ้าคลุมเรามีโอกาสได้ผ้าคลุมสีชมพูแม่งด้วย
ตายเหมือนเนี่ย จริงเหรอ
เธออยากได้ไหม
ไม่เป็นไร
ดีเพราะว่าของที่เธอใส่อยู่น่าจะดีดีกว่าแต่เธอไม่ได้ใส่อะไรเลยนี่หว่าเอาเฮ้ยบอสตายตอนไหนเนี่ยเร็วเกินต่อไปกับบอสอไคนวยอ่ามาดูกันว่าเรารอบนี้เราจะได้เป็นปืนอะไร และของเขาได้เป็นคาบูชะแล้วของเธอล่ะของเธอจะได้เป็นอะไร
ของดี
ของกากเนี่ยถ้าเธอไม่พูดนะเธออาจจะได้ของดีไปแล้วเขาช่วยยิงเขาช่วยยิง
ไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดฮาคิก่อนเปิดฮาคิก่อนเธอเปิดฮาคิโอ้ damage เขาตีไม่เข้าอ่ะเขาไม่ได้ up อ่ะเธอบอสหายอ๋อบอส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 อยู่ข้างบนอ่ะเธอบอสอยู่ข้างบน
แล้วเมื่อกี้ว้ามาได้ไง ลากมันลงมา
นี่ไงมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว ที่หงุดหงิดไปได้
รู้มึงเอาปืนอะไรมาให้กูก็ไม่รู้
ดวงเธอดวงเธอทั้งนั้น
ดวงกูที่ไหนมึงเป็นคนสุ่ม
<laughs> อะไรอ่ะ
ก็มึงเป็นคนสุ่ม
อีโอเคได้แล้วได้แล้วไม่ต้องน้องชนะแล้วไม่ต้องบ่นแล้วก็ครั้งแรกจะเป็นของเขาแต่ว่าเขาจะบอกเธอว่าเธออยากสลับหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
อ่ะครั้งแรกเป็นของเขาก่อนแต่เขาจะไม่บอกว่าเป็นปืนอะไรอาจจะได้เป็นดวงของเธอด้วยไงโอเคเขาจะจำไว้โห
ไม่เกี่ยว
ก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่เอาเป็นว่าสลับไหมน้องสลับไหม
ไม่สลับ
โอเคเธอได้เป็นปืนสีฟ้าสุดเฟี้ยวอ่ะน้องส่วนของเขาได้เป็นปืนคู่อ่ากระจอกอ่ะยิงแล้วกูยิงแล้วกูเปิดก่อนเลยนี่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 กูเปิดก่อนโอ้โหเปิดก่อนได้เปรียบไปยิงดิ ว่าแต่ reload
กูยิงนานละ
หัวงอกใส่แล้วนะมันหัวงอกใส่แล้ว ยิงโอ้โหกูเป็นคนจบกูเป็นคนจบ
แต่กูจบมาตั้งหลายตัวกูไม่เห็นจะพูดอะไรเลย
ต่อมาเรามาสุ่มปืนให้กับบอสแชงคูดเธอ
หาไม่เจอทำไงดีทำไงดี
สุ่มปืนกันก่อนเลยรอบนี้จะเป็นของเธอและเดี๋ยวเธอก็ต้องแบบคอยพูดอีกนะว่าอยากสลับหรือไม่สลับของเธออันนี้ได้เป็นโอ้
ไอ้เนี่ย
ของดีของดีและต่อมาเป็นของเขาเป็นของเขาโอ้ของดีของดีเธออยากสลับเปล่า
สลับ
เธอได้เป็นปืนปืนพกแบบอันเดียวอ่ะส่วนเขาได้เป็นปืนคู่เหมือนเดิมโอ้ยกากากาของกากเปิดแม่งเลยหงุดหงิดเว้ยทำไมอ่ะดวงเราแม่งไม่มีเลยว่ะดวงเราน่าจะไปมีที่โลกสองโลกสามนะเธอ
มึงอ่ะดวงมึงคนเดียวค่ะ
นี่ reload รวดเร็ว reload รวดเร็ว โอ้โหตายตายตายมาต่อกับบอสเอเนลกันก่อนซึ่งบอสนี้เราจะขอสุ่มแบบว่าเอาปืนเดียวแต่ใช้ทั้งคู่นี่โอ้โหแม่เจ้าอย่างน้อยก็ได้เป็นของดีอยู่เธอไปมองหน้าบอสทำไมหาเรื่องมันเหรอกูเปิดก่อนเลยเขาจะให้มันเหยียบปลาหมึก เธอเธอบังคับตัวให้มันมาเหยียบปลาหมึกดิโห damage ที่เหยียบปลาหมึกนะกูบอกเลยแรงแรงกว่าที่กูยิงเองไปโดนปลาหมึกไป เอ้าตายแล้วเหรอนี่มันในเกาะนี้นะเธอมันยังเหลือบอสอีกตัวหนึ่งเว้ยบอสที่จะได้ปืนบาซูก้านั่นเองเธอขอสุ่มกันก่อนรอบนี้เธออยากได้ก่อนไหมให้เธอก่อนแล้วกันเฮ้ยของดีเธอเธอรับไว้เธอจะได้เป็นธนูพิษเขาได้เป็นอะไรวะเนี่ยโอ้โหปืนสีน้ำเงินสุดเฟี้ยวอ่ะเธอเอ้ยเปิดก่อนเลยเหรอ
มึงอ่ะ เห็นไหม ช้า
ไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้า
ทำอะไรช้าช้า
เอ้ยกูยังไม่ได้ยิงโง่ น้องเหมาหมดเลยเหรอ
โอ๊ยผีทำอะไรอ่ะคือยืน
กูยืนอยู่
มึนยืนมึนงงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทำอะไรอ่ะเฮ้ย
มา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  มามามาบอสตัวสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยบอสไซบอกแฟงกี้มาเว้ยมาดูกันว่าจะได้เป็นปืนอะไรรอบนี้เป็นของเขาก่อนอ่า ได้เป็นปืนพิษไว้เธอส่วนของเธอได้เป็นปืนอะไรของเธอได้เป็นปืนคู่กูเปิดก่อนด้วยเอ้ยแฟงกี้แฟงกี้เปลี่ยนไป
กลัว กลัวไม่ได้เล่น
เดี๋ยวไม่ได้ยิงเดี๋ยวไม่ได้ยิง
เออน่ามึงไปลูบหัวมันไป
นี่กูพ่นแก๊สเลยเดี๋ยวมันจะตกใส่เธอได้ด้วยนะแตกไหมเนี่ยมันยังไม่ตายสักทีเลยว่ะเธอรอบนี้ทำไมเราแบบนูบจังเลยว่าตีบอสโคตรนานอ่ะเออเอาหน่อยดีวะ
รัก ค้างได้ก็ไม่บอก
เอาหน่อยดีวะอะไรนะ
เอ็กกดค้างได้ก็ไม่บอกกู
เอ้ากูก็ไม่รู้เหมือนกันน้องมากันที่โลกสองนะครับเดี๋ยวขอสุ่มปืนโลกสองกันก่อนตูมตูมตูมรอบนี้เป็นของเขาก่อนนะเธอและของเขาปืนแรกจะได้เป็นโอ้โหกีตาร์บุ๊ก
ของตา โอ๊ย
และต่อมาเป็นของเธอมาดูกันว่าของเธอเนี่ยจะได้เป็นปืนอะไรเขาว่าเธอน่าจะได้เป็นของกากอะกีตาร์บุ๊กแบบ double เลยบอสตัวแรกกับบอสไดมอนด์นะเธอมันจะอยู่ตรงนี้บอสไดมอนด์
ของดี
เอ้ยผัดกันยิงผัดกันยิงไปยังไงก็ชนะ ชิลอยู่แล้วบอกเลยเฮ้ยทำไมปืนเขามา reload ช้าๆวะอุ้ย combo คู่ว่ะทำไมเอาสุดกันจังวะเอาตายแล้วเรียบร้อย
โอ้ไอ้ก็
ต่อมากับบอสเจอมี่นะครับมาดูกันว่าเราจะได้เป็นปืนอะไรรอบนี้เราแบบว่าลองสุ่มครั้งเดียวแล้วเราใช้สองคนเลยไหมเธอปืนเดียวใช้สองคนสุ่มทีเดียวไอ้น้องโอ้โหแต่โอเคโอเคมันพอใช้ได้อยู่เธอเฮ้ยเปิดก่อนเลยเหรอเปิดก่อนเลยเหรอเฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรเฮ้ยระเบิดมันไม่โดนระเบิดอ่ะ
อือหือ เอามัน โอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยใกล้ละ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 โอ้โหดูดเลือดดูดเลือดฟินจริงๆเลยต่อไปกับบอสฟูจินะเธอบอสนี้ก็จะแบบใช้พลังของผลกาวิตี้เอาเหมือนเดิมไหมสุ่มทีเดียวหรือว่าแยกกันสุ่มดีสุ่มทีเดียวไปไม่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 สุ่มทีเดียวสุ่มทีเดียวเลยไอ้ของดีอยู่แล้วน้องเฮ้ยพอใช้ได้เปิดก่อนเลยละกันรอบที่แล้วเธอเอายิงไม่โดนอี
แยก
อีอืม skill X กดค้างได้นะเธอลืมบอกเฮ้ยเธอระวังอูกบ เฮ้ย skill X มัน reload โคตรนานนะเธอ
ไหนบอกมันกดค้างได้ไงไม่เห็น
นี่ไงกดค้างแบบนี้ไงโดน stun เปล่ากดไม่นิ่งเปล่าเอ้ามันจะตายแล้วยิงเลยเธอ
อะไรนี่
headshot มันนั่นไงเห็นไหมก็กดได้ปะต่อมากับบอสสโมกี้ไบนะเธอรอบนี้เขาจะสุ่มปืนให้เธอก่อนเป็นอย่างแรกของกระจอกน้องปืนพกอันเดียวมาดูมาดูมาดูของเขามาดูของเขาของเขาอะของดีไอ้
โอ้ย
บาซูก้ามาเร็วเธอมาเข้าถ้ำของสโมกเร็ว
ไม่เธอเอาของไม่ดีให้เขา
อะไรมันดวงเธออะเอ้าเฮ้ยเปิดฮาคิด้วยนะเธอเปิดฮาคิด้วยแต่ว่าบอสไอเนี้ยมันค่อนข้างที่จะกากมากเธอเพียงแค่เธอบีบซอสมะเขือเทศมันก็น่าจะตายได้แล้วล่ะเฮ้ยจะตายแล้วเหรอเร็วจังอะทำไมเราโหดอย่างนี้วะไอ้บอสฟูจิยังจัดการโอ้โหนานกว่าอีก
มันดู โอ้ย
เฮ้ยฉลาดเดี๋ยวนี้หัดบินแล้วว่ะเมื่อก่อนนี่กระโดดอย่างเดียวไอ้น้องน้องน้องไกลเกินน้องน้องพอได้แล้ว landing ได้แล้วขอซุ่มปืนก่อนรอบนี้ของเขาก่อนกันละกันเขาเป็นคนมีดวงอ่ะโอ้โหเห็นไหมกูบอกแล้วกูได้ปืนฉีดน้ำไอ้น้องต่อมาของเธอของเธอจะได้เป็นได้เป็นปืนพกปืนพกปืนพกไม่ก็ slingshot ไปนั่นไงจริงด้วยเธอเธอได้ปืนเดินแต่ว่าเป็นแบบแบบคู่อ่ะโอ้ยยิงไม่โดนอีกยิงไม่โดนน้อง
โอ้ยมาโยี่
น เขาช่วยอยู่เขาช่วยอยู่เขาช่วยอยู่ลมควันเธออ่ะเฮ้ยเอาโหดจังวะ น้ำฟ้าคนเดียวก็เหลือเฟือแล้วมั้งเนี่ยไอเธอตีมันทำไมมันยิงง่ายอย่างนี้วะทำไมมันตายง่ายจังอ่ะโอ้โห ต่อมารอบนี้ขอให้เธอเป็นคนแรกก่อนกันละกันหรือไม่ก็เขาคนแรกซ้ำก็ได้อะรอบนี้ของเขาแทนอือหื มเขาจะยังไม่บอกว่าเขาได้เป็นปืนอะไรต่อมาเป็นของเธอโอเคนี่รอบสองได้เป็นปืนนี้เอาล่ะแล้วเขาอยากจะถามก่อนว่าอยากสลับไหม
สภาพ อ๋อมึงยังไม่ได้ ไม่
นี่ก็คือปืนของเขาส่วนปืนเธอคือบาซูก้าน้องนี่เธอบอสตัวนี้มันจะโหดมากมันจะสามารถเรียกเจ้าทะเลได้ด้วยเธอมันมีสัตว์เลี้ยงมันมีสัตว์เลี้ยงเป็นเจ้าทะเลไงขอแบบโหดๆตึงๆน้องเราจะฆ่ามันตายก่อนที่มันจะแบบเรียกเจ้าทะเลออกมาก็ได้นะเธอ
ตี มันจะเรียกออกมาฆ่าเรา
ใช่ถ้าแบบว่าเราตีมันนานๆหน่อยอะโอ้เธอมันยังไม่ทันได้เรียกเจ้าเลยเนี่ยมันจะตายแล้ว
โอ้ย
นานมากันกับบอสตัวแรกนะเธอเดี๋ยวเขาจะขอสุ่มปืนก่อนรอบนี้เป็นรอบแรกเธอจะให้ใครเขาว่านะเขาน่าจะมีพอมีดวงอยู่กับการสุ่มปืนครั้งนี้โหไม่เอา musket ได้ไหมอ่ะ
ว้าย
อ่ะแล้วต่อไปนะก็จะเป็นของเธอโอ้โห โอ้โห ปืนเดียวกันแม
เฮ้ย่
เรานี่แม่งโคตรแบบทรงนายพรานจัดอะเธอหลังจากที่เราที่เราถือปืนอันเนี้ยไปยิงมันยิงมัน
โอ้โห เอ้า
อ๋อผัดกันเด้งเฉยโหได้ปืนโคตรกระจอกอะเธอแบบกูท้อว่ะ
มันช้า พีท
โอ้ยมันไปหาเธอมันไปหาเธอน้องแม่งยืนนิ่งอย่างเดียวเลยเหมือนแบบน้องมีแค่มือเดียวในการเล่นเหรอน้องช่วยอยู่สา skill อยู่ลำบากลำบนมากไป combo skill ต่อมาบอสสตรีรอบนี้เขาจะขอให้เธอสุ่มปืนคนแรกก่อนเฮ้ยเธอได้ปืนดีปืนเขาได้เป็นพอสลับตำแหน่งกันปุ๊บอะดวงมากันเลยนี่ปืนของเราสองคนเธอเฮ้ยโอ้ยปืนดีปืนดี
โคตรเจ๋ง
โอ้ยเออเออเธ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 อระวังนะมันแรงมากมันแรงมากเธอใช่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 มันแรงมากเพราะมันเป็นพิษ
โลค่ะ ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย
สุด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 แต่พิษเธอสู้มันไม่น่าได้นะโอ้ยมันอยู่หลังกำแพงตรงนู้นน่ะวายมันบักมันบักเดี๋ยวเขาไปล่อมันออกมาให้ยิงระยะไกลยิงระยะไกล
เออเอ้า ของมันเนี่ย ฮะ
ไอ้กูยิงเลยปืนกูรัวมากแบบใช้ปืนคู่กับเธอเนี่ยเลือดเขาแบบไม่ค่อยลดเลยว่ะเราผัดกันเข้าไงสามัคคีกันสุดๆเย่ง ตุ่ม easy เกินไปปะวะรอบนี้ขอขอเหมือนเดิมแล้วกันให้เธอก่อนคนแรกนี่เอ้ยเธอได้ปืนเดิมคนมีดวงเกินไปปะวะ
แก อยากได้ปืนอื่นบ้างอ่ะ
อาตาเขาบ้างตาเขาบ้างได้ปืนเดิมนี่แบบโอ้โหดวงกูกระจอกมากแล้วก็โอเคอยู่คาบูชาเอามันอยู่ไหนวะ
เขาไม่โดนเลยอ่ะ
โอ้ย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 ช่วยกันตี เราก็เก่งกันเกิน
โอ้ยเขายิงไม่โดนเลยเนี่ย
อันเนี้ยเขาไม่ยิงเขาไม่ยิงเลยเขาไม่ยิงเธอยิงมัน
โอ้ย
เขาช่วยเพราะว่ามันกำลังไปหาเธออันเนี้ยลุมกันยิงลุมยิง
พอมันแดงแล้วเขาก็ยิงไม่โดนเนี่ย
อันเนี้ยอ่ะช่วยกันลุมยิงสามัคคีกันเว้ยเฮ้ยเธอมันตีเธอหน้า ไปดันออกไป
<laughs>
มันใกล้จะตายแล้วเธอเธอยิงมันฉันล่อไว้ให้
จะเป็นชี
ฉันล่อไว้ ยิงแม่งไม่โดนเลย
เป็นโอ้ย
โอ้โดนเพราะ skill ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ
ไป
beautiful pirate นะเธอรอบนี้เขาขอสุ่มก่อนก็แล้วกันรู้สึกว่าเราได้ของดีกันเกินไปละมันจะตีง่ายเกินเว้ยของเขาก่อนเป็นปืนโอ้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ยปืนเนี้ยต่อไปเป็นของเธอจริงถ้าเธอได้กีตาร์บุ๊กมาก็แบบโหดอยู่โอ้เกือบได้กีตาร์บุ๊กว่ะเธอเธอได้เป็นปืนพกไปบวกกับ
จริงเหรอ
beautiful pirate แบบดูใช้ปืนกากๆมากๆเลยอ่ะเกิดแล้วกูเปิดก่อนเลย
เขายิงไม่โดนเลยอ่ะเธอ
เธอยิงดิเธอยิงดิเฮ้ยไม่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 ของเธอไม่ใช่ของปืนคู่ของเธอคือปืนอันแบบอันเดียวอ่ะ
เขายิงช้าอย่างนี้อ่ะ
ก็ปืนมันโหลดช้าของเขามันจะกดค้างได้ป่าวะเออใช่จริงด้วยโอ้กูจะตายแม่งล่างสองแล้วเธอแม่งล่างสองแล้วนะ
โอ๊ย
ทำไมเขาไม่ได้ปืนเมื่อกี้วะ
ฮะ
โอ้ไม่โดนเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายโอ้โห
กูอยู่นี่ไงก็มาหากูสิไอ้หน้าโง่
โอเคพอได้อยู่
ไม่โดนอีกแล้ว
มันใกล้ตายแล้ว เออโอ้รอบนี้สุ่มปืนให้เธอก่อนอย่างแรกสุ่มปืนให้เขาทีไรนะดวงกากดวงหายไปหมดให้เธอก่อนคนแรกทีไรนะมาปู่ไม่มีดวงตลอดอ่ะของเขาบ้างของเขาบ้างของเขาได้เป็นได้เป็นธนูพิษ แม่ดูดินั่นไงเธอบอสตรงข้างหน้าตรงนั้นที่เราจะต้องจัดการ
ไหนวะ
<laughs> ไม่มึงมาประตูตรงนี้ก่อนสิโอ้ยมันใช้ skill ใส่เขาแล้วเนี่ยอ่ะละกูเตรียมช้าละ ตุ้มเฮ้ยเธอใช้ skill ดิเธอใช้ skill ดิ skill ออกจากวงกว้าง
รอรีรอรีอยู่เนี่ย
อ่าเขาให้เธอจบไปเลยละกันชิวๆเขาจะแบบมายืนเต้นละปล่อยให้เธอเผชิญหน้ากับบอสไป เพราะมัน easy ไงเธอเธอได้ปืนดีอ่ะต่อมากับบอสบิ๊กมัมนะเธอรอบนี้ก็ลองลองดูลองดูเขาอาจจะมีคนมีดวงแล้วรอบนี้ของเขาก่อนคนแรกสิ่งที่เขาได้ก็คือ เฮ้ยตลกปะเนี่ยเขาได้เป็นหนังสติ๊กอะเธออ่าต่อมาต่อมาของเธอของเธอของเธอได้เป็น บาซูก้าเฮ้ยบาซูก้าหรือธนูโอบาซูก้าครับผมไปเนี่ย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 ของเขาเนี่ยของเขา
โอ๊ยไม่ชอบ เขาไม่ชอบไอ้ตัวนี้อะ
นี่กูได้เปรียบก็คือกูยิงรัวกูยิงรัวแล้วกูเดินได้ตลอดนี่บิ๊กมัมมองกูเร็วบิ๊กมัมมองกูโหกูยิงมาตั้งหลายนัด สองพัน damage สองพันเลยเขาไม่น่าสุ่มก่อนเลย
พีบมันไม่โดนเลยเนี่ย
hitbox มึงอ่ะโคตรกว้างฟ้ามึงยิงไม่โดนได้ยังไงเขาก็ตีธรรมดาอยู่เนี่ย
แบบธรรมดามันช้า
เนี่ยเขาตีธรรมดาอยู่
ก็มันช้าไง
โอ้ยถ้าได้เป็นเวอร์ชัน refine มันน่าจะดีมากกว่านี้ ไหนเขาลองยืนนิ่งๆแบบเธอบ้างดิ
<laughs>
โอ้ยกูจะตายกูจะตายเลือดหรือเลือดแปดร้อยตุ้มตุ้ม น่าเป็นไงเขา headshot แม่งเองอะ
เก่ง
โอเคนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปจบเพียงนี้ก่อนละกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด
ทำไมลง
subscribe ผมกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า see you again นะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ